อ่าครับวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนเรื่อง การเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการสั่นของมวลติดปลายสปริงนะครับอ่าหลังจากที่เรานั้น ได้ ปิดนะครับเรียน onsite ที่โรงเรียนนะครับและเปลี่ยนมาเป็นการเรียนออนไลน์นะครับ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยน วิธีการสอนนะครับ ให้สอดคล้องนะครับกับ สภาพนะครับมากขึ้นนะครับ ในช่วงนี้นะครับก็สถานการณ์โควิดนั้นยังค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่นะครับ ก็ ผู้ติดเชื้อเกือบวันละ สองหมื่น แล้วนะครับ ก็ขอให้นักเรียนนั้นได้ดูดูแลตนเองนะครับ ป้องกันตนเองอย่าให้ติดนะครับ ต้องขอความร่วมมือกับทุกคนนะครับ ไม่ใช่ว่า เฉพาะ เรานะครับ ก็คือขอความร่วมมือทั้งคนทั้งจังหวัดทั้งประเทศนะครับ ทุกคนนะครับต่างช่วยกันนะครับ พยายามนะครับ อย่า นำ เชื้อโรคนะครับ ไปเผยแพร่นะครับ หรือนำมาเข้าสู่ร่างกายตัวเองนะครับ เพราะนั้น ก็พยายามนะครับอยู่บ้านนะครับ ถ้า จำเป็นต้องออกก็ต้องขอให้ใส่นะครับ หน้ากากอนามัยนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงนะครับ สถานที่ นะฮะแล้วก็มีการดูแลทำความสะอาดนะครับ ตนเองนะครับ เป็นห่วงนะครับทุกคนนะครับ ขอให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาเรียนนะครับ วิชาฟิสิกส์นะครับสามนะครับนะเรื่อง การสั่นของมวลติดปลายสปริงนะครับนะก็มาดูนะครับว่าสปริงนะครับนะสปริงนะครับก็จะมีความยืดหยุ่นนะครับ ยืดหยุ่นนะครับ โดยปกติแล้วถ้าสปริงมันไม่มีการกระทำอะไรต่อมันนะครับ มันก็อยู่นิ่งนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่มีแรงนะครับ มีการ ดึงนะครับ หรือหดนะครับ มันก็จะมีการ พยายามรักษาสภาพสมดุลนะครับ ทำให้เกิดนะฮะการออกแรงแรงหนึ่งนะครับนะก็คือแรงสปริงนั่นเองนะครับ หรือเรียกว่าแรงดึงกลับนะครับ แรงดึงกลับ เมื่อมันดึงกลับนะครับ มันก็ยังเกิดความเฉื่อยนะครับ พอถึงจุดสมดุลแล้วมันก็ไม่หยุดทันทีนะครับ มันก็จะ พยายามนะครับ รักษาสภาพการเคลื่อนที่หรือความเฉื่อย ก็เลยทำให้มันเกิดการเคลื่อนที่ไปต่อนะครับ ไปต่อแล้วก็เกิดการออกจากแนวสมดุลใหม่นะครับ มันก็เลยพยายามดึงกลับไปกลับมานะครับนั่นก็ทำให้เกิดการ เคลื่อนที่แบบกลับไปกลับมา หรือเรียกว่าการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นะแบบของสปริงนั่นเองนะครับ จากการนะครับที่ทดลองนะครับว่าแล้วก็หาความสัมพันธ์ของแรงนะครับ ของสปริงนะครับ ก็จะได้ว่า แรง สปริงหาได้จากลบค่า K คูณด้วยระยะ x นะครับระยะที่ดึงระยะที่ยืดหดออกจากจุดสมดุลนะครับ เท่าใดนะครับ หน่วยนะครับหน่วยของแรงก็เป็นหน่วยเป็นนิวตันนะครับ ค่า K มีหน่วยเป็นนะครับนิวตันต่อเมตรนะครับ และค่า x นะครับก็มีหน่วยเป็นเมตรนะครับ นี่คือ สูตรนะครับของเกี่ยวกับสปริงนะครับ คราวนี้นะครับจาก หาค่า F นะครับจากกฎนิวตันนะครับซึ่งเรา ข้อที่สองซึ่งเรารู้ว่าซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ใช่ไหมครับ อ่าอ่าถ้ามีแรงเดียวก็คือ F เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ ก็แสดงว่านะครับ อ่าหาได้นะฮะ F เท่ากับ เอ็ม เอ ก็ได้ F เท่ากับลบ เค เอ็กซ์ ก็ได้นะครับ แสดงว่าสองสมการนี้มีความสัมพันธ์กันนะครับ อ่าหน่วย ก็ใส่ให้ถูกต้องนะครับความสัมพันธ์ก็แสดงว่า ลบ เค เอ็กซ์ นะครับจะเท่ากับ เอ็ม เอ นะครับซึ่งแต่ละตัวนั้นเท่ากับ F นั่นเองนะครับ หามาแล้วก็คือค่า F นั่นเองนะครับ อ่าสองตัวนี้เท่ากันนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ จากที่ให้ท่องสูตรนะครับไปแล้วนะครับ โอเมก้าเท่ากับ root k ส่วน m นะครับ โอเมก้าเท่ากับสอง พายส่วน t นะครับโอเมก้าเท่ากับ สองพาย f นะครับอ่าซึ่งเป็นส่วนกลับกันนะครับรู้ความทะรู้คาบหาความถี่รู้ความถี่หาคาบได้นะครับ และก็ สูตรของความถี่ที่เกี่ยวข้องกับสปริงก็คือ F เท่ากับหนึ่งส่วนสอง root อ่าหนึ่งส่วนสองพาย root k ส่วน m นะครับความถี่คาบเท่ากับไอ้คาบเท่ากับ t เท่ากับสองพาย root k m ส่วน k นะครับ ส่วนนี้ก็คือให้ได้ท่องไปแล้วนะครับนะก็ขอให้พวกเรานั้นท่องนะครับ และได้นำไปใช้นะครับเพราะนั้นการท่องสูตรวิชาฟิสิกส์นั้นก็ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ อ่าก็ท่อง อ่าให้มีหลักการท่องการจำนะครับว่าอะไรสัมพันธ์กับอะไรนะครับบางทีเราท่อง อ่าได้หนึ่งสูตรแล้วมันก็จะแปลงไปเป็นอีกหลายสูตรนะครับเพราะนั้น ก็ขอให้ได้ท่องบ่อยๆใช้บ่อยๆอ่าก็อาจจะเกิดการจำได้นะครับจำได้นะครับแล้วก็ใช้ถูกต้องนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดู ตัวอย่างการใช้นะครับสูตรนะครับ จากโจทย์นะครับ ตัวอย่างนะครับข้อที่ แปดจุดเก้า นะครับมวล ศูนย์จุดห้า กิโลกรัมหน่วยนะครับเช็คหน่วยด้วยนะครับ ใช้ได้ยังครับ ใช้ได้แล้วนะครับ ค่า คงตัวนะครับ ก็คือค่าอะไรครับ ค่า K นะฮะ ค่า K นั่นเองเท่ากับห้าสิบนิวตันต่อเมตรนะครับหน่วยใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้นะครับมวล M นะฮะ อ่าเขาอ่านดูแล้วนะครับ ออกจากจุดสมดุลไปกลับไปมานะครับหาคาบนะครับ สูตรที่หาคาบที่เกี่ยวข้องกับ m ที่เกี่ยวข้องกับ k นะครับก็คือ อะไรครับ คาบนะครับ t เท่ากับสองพายรูท m ส่วน k นะฮะ c m ส่วน k นะครับพวกเราก็ แทนค่าเข้าไปเลยนะครับอ่า สองนะครับคูณพายพายนะครับก็มีค่าเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ ก็ได้นะครับหรือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ก็ได้นะครับ ส่วนคูณด้วย root m m คือ ศูนย์จุดห้า หารด้วย ห้าสิบ นะครับหารกันมาแล้วได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับถอดรูทออกมาเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับอ่า ค่านี้ก็คูณกันไปเท่ากับ สี่สิบสี่ส่วนเจ็ด นะครับ คูณหารกันออกมาแล้วเท่ากับเท่ากับ ศูนย์จุดหกสาม วินาทีนั่นเองนะครับ ครับมาดูตัวอย่างต่อไปนะครับตัวอย่างที่ แปดจุดสิบ นะครับ มวล ศูนย์ไอ สองร้อยกรัมนะครับ ใช้ได้หรือยังครับใช้ไม่ได้นะครับ คำสิ่งที่ใช้ได้ก็คือนะครับเปลี่ยนให้เป็นกิโลกรัมซึ่งมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง กิโลกรัมนะครับเอาไปหารด้วย หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน กรัมเท่ากับหนึ่งกิโลนะครับค่า K นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ระยะทางนะครับที่ตำแหน่งอ่า อ่า x เท่ากับห้านะครับ อ่า และก็ จากจุดสมดุลนะครับอ่า มีความเร็วเป็นศูนย์นะครับอ่าที่ตำแหน่ง x เท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะแสดงว่า มันเคลื่อนที่ไปได้นะครับอ่า สูงสุดนะครับ นะฮะ ก็คือเท่ากับอ่า อ่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นั่นเองนะครับ แต่ข้อนี้เขาถามหาความถี่เชิงมุม นะครับ ซึ่งสูตรความถี่เชิงมุมอ่า ก็คืออะไรครับ f เท่ากับหนึ่งส่วนสองพายรูท k ส่วน m นะครับอ่าเราก็แทนค่าเข้าไปเลยนะครับหนึ่งส่วนสองพายนะครับ อ่าค่า k เท่ากับห้าอ่าค่าอ่า มวลเท่ากับ ศูนย์จุดสอง นะครับอ่าห้าหาร ศูนย์จุดสอง เท่ากับ ยี่สิบห้า นะครับถอดรูทออกมาเท่ากับห้านะครับเพราะฉะนั้น เราจะตอบเป็นอ่าติดพายนี้ก็ได้ครับก็คือสอง ห้าส่วนสองพายนะครับเฮิร์ตก็ได้ ถ้าแทนค่าพายเป็น สามจุดหนึ่งสี่ นะครับก็คูณออกมาแล้ว หารกันออกมา จะได้คำตอบสุดท้ายก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดเก้าหก นะครับอ่าเดี๋ยวเราก็เอาไป อ่า ทบทวนนะครับลองไปคิดคำนวณดูอีกทีหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวจะ ส่งลิงก์ไว้นะครับให้พวกเรานั้นได้ไปศึกษานะครับ ต่อไปนะครับ ตัวอย่างที่ แปดจุดสิบ อีกหนึ่งข้อนะครับ คราวนี้โจทย์เหมือนเดิมแต่หาความเร่งนะครับ ที่ จุดระยะ x เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ อ่าคราวนี้นะครับจากความสัมพันธ์นะครับที่เราได้ บอกกันแล้วนะครับคือ F เท่ากับ เอ็ม เอ ก็ได้เท่ากับลบ เค เอ็กซ์ ก็ได้นะครับแสดงว่า เอ็ม เอ เท่ากับลบ เค เอ็กซ์ นะครับเราต้องการหา A เพราะนั้นก็เอา m ออกไปนะครับ m มาอยู่ฝั่งนี้ก็จะได้ว่า a เท่ากับลบ เค เอ็กซ์ ส่วนด้วย m นะครับแทนค่าเข้าไปนะครับ อ่า k ก็คือห้านะครับอ่าระยะ x ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับถูกแล้วนะครับหารด้วยมวล ศูนย์จุดสอง นะครับ อ่า ศูนย์จุดศูนย์สอง หารกันกับอันตัวนี้นะครับก็เหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ อ่า ศูนย์จุดหนึ่ง คูณห้า นะฮะ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณห้า ก็คือลบ ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะครับ อ่า ต่อไปนะครับอ่า ก็โจทย์เหมือนเดิมนะครับแต่ให้หาความเร่งสูงสุด นะฮะ อ้าวก็จาก สมการที่เรารู้นะครับก็คือความสัมพันธ์กันนี้นะครับแสดงว่านะครับ A นี่นะฮะแปรผันตรงกับ x นะครับเพราะว่าค่า k นะฮะเป็นค่าคงตัวมวลก็คงตัวนะครับไม่ใช่ว่าเคลื่อนที่ไปแล้วมวลเปลี่ยนนะครับ แสดงว่า แปรผันตรงกันนะครับ A กับ x แสดงว่าถ้าต้องการความเร่งสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นระยะ x ก็ต้องสูงสุดด้วยนะครับนี่ อันนี้เขาก็บอกมาแล้วว่าตำแหน่ง x นะครับ ที่ทำให้ความเร็วเป็นศูนย์นะครับก็คือเคลื่อนที่ไปแล้วถึงจุดไกลสุดแล้ว มันจะกลับมามันก็ ตรงจุดที่ระหว่างเปลี่ยนนั้นก็คือ จุดที่ความเร็วเป็นศูนย์นะครับ แสดงว่าจุด x เท่ากับ ศูนย์จุดห้า นั้น มีความมีความเร็วเป็นศูนย์นะครับคือระยะสูงสุดแล้วนะครับเราก็แทนค่านะครับ x เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า เข้าไปนะครับ ก็จะได้ว่านะครับลบห้าคูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์ห้า หารด้วย ศูนย์จุดสอง นะครับคำตอบก็คือ ลบ หนึ่งจุดสองห้า เมตรต่อวินาทีนั่นเองนะครับ ครับ คราวนี้ เรามาดูนะครับตัวอย่างข้อต่อไปนะครับ มวลเท่าเดิมนะครับ ค่า k เท่าเดิมนะครับ อ่าคราวนี้ต้องการหาความเร็วนะครับที่ตำแหน่ง x เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ อ่าสูตรในการหาความเร็วนะครับที่ตำแหน่งใดๆนะครับ ก็ <coughs> จะแนะนำ v เท่ากับโอเมก้านะครับ อ่าค่า อ่า R นะครับ อ่าก็จะหาได้จาก A กำลังสองนะครับก็คือ ค่า x สูงสุดนะครับหรือค่า amplitude นะครับลบด้วย x กำลังสองนั่นเองนะครับอ่าเราก็จะ หานะครับ จากสูตรนี้นะครับอ่า v ที่ความเร็วณตำแหน่งใดๆนะครับ แล้วก็ความสัมพันธ์ ของโอเมก้าเท่ากับ root k ส่วน m นะครับ <coughs> เราก็จะ ใช้สองสมการนี้นะครับมาผนวกรวมกันนั่นก็คือนะครับ แทนค่าโอเมก้าตัวนี้นะครับนะฮะเป็น root k ส่วน m นะครับ ก็ root กับ root นะครับคูณกันก็เอามารวมกันนะครับ ค่า k ก็ไปคูณกับ a กำลังสองลบ a กำลังสองนะครับส่วนด้วย m นะครับ เราก็แทนค่าเข้าไปนะครับ k เท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะครับ a กำลังสองนะครับนี่ก็คือ x สูงสุดนั่นเองนะครับก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับยกกำลังสองลบด้วย <coughs> x ที่ตำแหน่งใดๆก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับยกกำลังสองนะครับ คูณหารกันออกมาแล้วนะครับ ศูนย์จุดสอง เมตรต่อวินาทีนั่นเองนะครับ <coughs> ครับ <coughs> อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับคราวนี้ ต้องการหาความเร็วสูงสุดนะครับ อ่าหรือ Vmax นะครับก็คือ จากความสัมพันธ์ใช้ตัวนี้ได้เลยครับถ้าความเร็วสูงสุดคือ V เท่ากับโอเมก้า นะครับอ่าแล้วก็ เหมือนเดิมนะครับโอเมก้าเท่ากับ root k ส่วน m นะครับก็แทนโอเมก้าเท่ากับ root k ส่วน m เข้าไปนะครับก็จะได้ความสัมพันธ์ว่า ตัวนี้นะครับ แทนค่าเข้าไปนะครับ <coughs> ค่า k เท่ากับห้าหารด้วย ศูนย์จุดสอง คูณด้วย r นะครับก็คือค่านี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ห้าหาร ศูนย์จุดสอง เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถอดรูทออกมาเท่ากับห้า ห้าคูณกับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า เมตรต่อวินาที นั่นเองนะครับ ก็ขอให้นักเรียนนั้นได้ไปฝึก ทบทวนนะครับ ความรู้นะครับ การใช้โจทย์นะครับบ่อยๆนะครับ ก็นักเรียนก็จะเก่งเองนะครับ ก็ เป็น <coughs> กำลังใจให้ทุกคนนะครับผ่านวิกฤตนะครับสถานการณ์โควิดนะครับขอให้พวกเราอยู่รอดปลอดภัย นะครับก็ ให้นักเรียนได้ไปศึกษานะครับ <coughs> ในนะครับ ลิงก์นะครับที่ครูส่งให้นะครับใน YouTube นะครับที่ ของช่องนะครับครูเจษฎานะครับ นะฮะขอขอให้พวกเรานั้นได้ไปฝึกทบทวนบ่อยๆนะครับหรือศึกษาจาก สื่อต่างๆนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยนะก็ได้มีการสอบสอบถามซักถามนะครับก็จะได้ ให้พวกเรานั้นได้กระจ่างนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ